สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เราจะมาประมวลภาพจากงาน4ทศวรรษสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดขึ้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ในวันที่ 25-27 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยในงานนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ซุ้มค่ะ ก็จะเป็นซุ้มจัดแสดงบอนสีนะคะ แล้วก็ซุ้มขายบอนสีค่ะ ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่า นี่เป็นงานแรกนะคะที่ไปเดินชมบอนสีเองคนเดียว งานแรกเลยค่ะ อาจจะไม่รู้จักชื่อไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านบอนเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่เราก็ เก็บภาพแล้วก็ประมวลภาพมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ มาถึงเราก็ดุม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 เข้าไปในเต็นท์เลยค่ะ แล้วเราก็เจอ2ต้นนะคะ ที่ติดป้ายว่ายอดเยี่ยมไว้ ในภาพนี้คือประเภท 5 นิ้วปราสาททองนะคะ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมค่ะ ในแต่ละต้นนะคะก็จะมีเลขที่ประเภทแล้วก็ชื่อติดอยู่ที่ต้นที่กระถางให้ด้วย ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ แต่ว่าหาชื่อไม่เจอ เรามาดูความสวยงามของบอนกอด่างป้ายกันนะคะ อันนี้เป็นอันดับที่1นะคะ อันดับที่1ชายชนบอนกอด่างค่ะ สวยมากเลย นางไหมค่ะ นี่ พุ่มใหญ่ๆเลย เขาเรียกว่าอะไรกอใหญ่ๆ และอันดับที่3นะคะ ชมพูทวีปค่ะ แต่ละต้นนี่คือสวยมากนะคะ แถวต่อมานะคะก็จะเป็นบอนด่างบอนป้ายค่ะ ต้นนี้คือลูกไม้นะคะ ต้นนี้เทพเทวฤทธิ์ค่ะ ส่วนต้นนี้มณีนารานะคะ นี่สวยมาก เราพาเดินชมเรื่อยๆเลยนะคะ วิดีโอกับภาพนิ่งนะคะ บางทีก็จะมีแสงของโทรศัพท์อะค่ะที่ปรับอัตโนมัติเลย ก็เลยสีไม่เท่ากัน ต่อมาเป็นบอนเดี่ยวใบกลมค่ะ บอนเดี่ยวใบกลม อันดับที่1ค่ะ อันดับที่2ค่ะ และอันดับที่3ค่ะ ต่อมาเป็นบอนใบไทยค่ะ บอนเดี่ยวใบไทยนะคะ วันที่ไปอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ว่าก็มีลม นี่สังเกตดูจากต้นบอนนะคะ ก็จะ พริ้วปลิวสวยไปกับลม มารับชมแถวของบอนเดี่ยวใบยาวกันค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลำดับที่1 และ ลำดับที่2 โอ้สวยมากเลย และลำดับที่3 นี่แพลนให้ชมกันเยอะๆเลย มาต่อกันที่บอนเดี่ยวสูงไม่เกิน8นิ้วค่ะ อันดับที่1วิมานสาธิตค่ะ อันดับที่2ดอนเจดีค่ะ โอ้ดอนเจดีสวยมากเลยค่ะ สีสวยมาก และอันดับที่3ค่ะ ลูกไม้ นี่ โอ้โห แพลนไปสวยมากเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นบอนเดี่ยวสูงไม่เกิน5นิ้วค่ะ อันดับที่1บัวกันหาค่ะ อันดับที่2โอ้ใบใหญ่จังเลย และ3ค่ะ ชมเชยนะคะ ก็มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย มาต่อที่บอนใบไผ่ค่ะ อันดับที่1คือสอนศิลป์ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้คือบอนกอหรือบอนกอทั่วไปค่ะ อันดับที่1ก็คือ ไทยนิยมค่ะ ส่วนอันดับ2นะคะ พันดาว และอันดับ3คือ วังทองค่ะ ประเภทบอนทั่วไปนะคะ ถัดมาเป็นบอนกาบค่ะ ลำดับที่1ลำดับที่2สวยจังเลยค่ะ และลำดับที่3ค่ะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะได้ให้ความรู้ว่า ประโยชน์ที่ได้จากการประกวดบอนนี้นะคะ ก็คือการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ พัฒนาสายพันธุ์ยังไงน่ะเหรอคะ ในเมื่อมีการประกวดบอนนะคะ เราก็จะได้เห็นบอนจากทุกสารทิศค่ะ ของทุกสวนหลายๆสวน เราก็จะเจอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ ที่นำมาพัฒนานะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันขยายสายพันธุ์ ให้มีความสวยงามและยั่งยืน และสามารถประกอบเป็นอาชีพได้ด้วยค่ะ ภายในงานนะคะ เราก็จะเจอกับกลุ่มคนหลากหลายวัยค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็พาคุณลูกมาดูความสวยงามของบอนสีด้วยค่ะ ตอนนี้ชื่อเทพธิดาค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ประเภทใบกลมมณีนาคินค่ะ ต้นนี้ประเภท 8 นิ้วเพชรจอมทองค่ะ ต้นนี้ฉัตรธินกรประเภท 5 นิ้วค่ะ คลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านชื่อผิดบอกประเภทผิด ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ